ผมไม่ได้ลงเล่นการเมืองเลยครับไม่มี เรื่องการเมืองนี่ไม่เอาครับคือ หนึ่งมันเป็นเรื่องทุกข์ คนเล่นการเมืองก็อยากจะเป็น อยากจะเป็นรัฐมนตรี อยากจะเป็นรัฐมนตรีสมมติได้เป็นรัฐมนตรีจริงๆก็ต้องมาดูแลสสในสังกัดสิบคน มันก็ต้องให้เบี้ยเลี้ยงเขารายเดือนนะเดือนละแสนสองแสน สิบคนก็เดือนหนึ่งล้านสองล้าน และมันร่ำรวยมาจากไหนอ่ะไม่มีใครยอมขาดทุนอ่ะมันก็ต้องไปทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็เดี๋ยวไปโดนปปชดำเนินคดีเดี๋ยวก็ติดคุกติดตาราง นะครับ ถ้าไปเป็นอะไรแล้ว เป็นสวก็ไม่ได้ล่ะครับผมเนี่ยไปเป็นสวมันเขาเลือกตั้งกัน เขา ต้องมีการจัดตั้งกัน นะครับต้องมีคนรู้จักนะฮะต้องมีเครือข่ายจัดตั้ง นะครับ ยังไม่รู้ตัวเองครับผมว่าไปสมัครนายก อบต.จะได้เปล่าไม่รู้ <laughs> อย่าไปประเมินตัวเองสูงนะครับ นะครับอย่าไปประเมินตัวเองสูงว่าเขาจะเลือกเราเขาจะชอบเรานะครับ เราอยู่ของเราแบบนี้นะครับ เราเป็นผู้ใช้สิทธิ์ดีกว่า สมเด็จเจ้าพระยา ไม่มีฮะบ้านเราไม่มีสมเด็จเจ้าพระยาต้องเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ ระดับสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ อย่างมากก็เป็นเจ้าพระยาสมเด็จเจ้าพระยาก็มี เป็นยศโบราณฮะ ยศโบราณสมัยก่อนนะครับยศโบราณสมัยก่อนนะครับพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งได้นะครับ สมเด็จเจ้าพระยา เราจะไปนั่นเราอย่าไปบ้าตามเลยให้ฮุนเซนมันบ้าคนเดียวแต่ว่าอันนั้นกษัตริย์เขมรเขา ตั้งให้นะครับก็เป็นยศพระราชทานของประเทศเขานะครับ ของเรานี่พูดตลกตลกนะครับสมเด็จเจ้าพระยาขุนดงนี่นะครับ คือเราบัตรโรงพยาบาลคนบ้านะครับ ไม่อยากให้ท่านไปเครียดกับสถานการณ์เราก็ติดตามข่าวไปนะครับ